ไงบ้างคะงานนี้เป็นไงบ้าง
อ๋อครับ อ๋อครับผมก็ตามที่บอกเลยครับผมธีมเหมือนแบบธีมคริสต์มาสแบบ 8 บิตนะครับผมก็คือจะเหมือนแบบเราเหมือนอยู่ในวิดีโอเกมนะครับผมซึ่งก็ใครที่ชอบเล่นเกมหรือว่าอยากมาดูของดูไฟถ่ายรูปสวยๆก็แวะมาได้นะครับผม
ครับผมแล้วก็วันนี้ก็เหมือนแบบเราได้มาเหมือนทำร่วมทำบุญด้วยกับแฟนๆทุกคนนะครับผมก็พวกเราก็เหมือนเอาของมาบริจาคให้น้องๆจากบ้านแห่งความหวังนะครับผมก็
ใช่ ใช่ครับผม
สำหรับใครที่อยากจะทำบุญร่วมกับพวกเรานะครับหรือว่าเป็นแบบอยากมาร่วมความสุขกับพวกเรานะครับก็สามารถมาทำบุญได้ที่นี่ครับผม
มาทำบุญกันเยอะๆนะจ๊ะ
ครับ
ใกล้งานวิ่งแล้วกัมพูชาเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
หึ ใกล้อะไร
ที่กัมพูชา
อ๋อ
จริงๆแล้วโห
ครับผม พรุ่ง
ไม่คือ
เอ้ยเกือบแล้วอีก2 วัน
เวลา เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมากๆนะครับผมเพราะว่าพวกผมก็เหมือนออกทำงาน
ใช่
แทบกันจะ
ทุกวันทุกวันครับผม
ทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆก็ถามว่าเอาเวลาไหนไปแบบใช่เอาเวลาไหนไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จริงๆพวกเราก็ได้คือเป็นโชว์ที่เราก็เตรียมไว้กันอยู่แล้วนะครับผม
ใช่ครับผม
มี spoil ได้ไหม
อะไรนะครับ
งานอ่ะมีอะไรบ้าง
ไม่ spoil เลยครับ ไม่ spoil
ไม่ spoil เลยครับ ถ้าอยากรู้ต้อง DM ไปที่ GMMTV Instagram DM <laughs> ไป
จะตอบไหมไม่ตอบนะ ไม่ตอบครับไม่ตอบ
ครับผม
ครับ
พูดถึงเรื่องคลิปหน่อยคลิปวันเกิดน้องดังเป็นยังไงลงแล้วแฟนๆทวง
อ๋อคลิปวันเกิด
อ่า
อ่า
คือตอนแรกอะผมหาไม่เจอ ผมหาไม่เจอ ทุกคนก็เลยไปทวงจากดัง
ใช่
ซึ่งนี่ก็นึกว่าก็นี่ก็คิดว่าคงอยู่กับ
พี่ตี
นี่ก็อยู่กับพี่ตีอะไรอย่างงี้แบบทีมงานน่าจะถ่ายไว้อะไรเงี้ยพี่ตีก็บอกว่าอยู่ในเครื่องจุงนั่นแหละมีคนถ่ายให้ไปแล้วอะไรเงี้ยนี่ก็เลยแบบไปนั่งหาดูด้วยความที่โทรศัพท์ผมมัน
อ่า รูปเยอะแหละ
มีรูปประมาณ30,000 40,000รูป
เออ
ประมาณคลิปวิดีโอประมาณเป็นหมื่นรูปอะครับผมก็เลย ทำให้หาค่อนข้างยากนิดหน่อยครับผมแต่สุดท้ายก็หาแล้วก็มาแบ่งให้ทุกคน
เมมไม่เต็มได้ไง
ฮะ
<laughs> เมมไม่เต็มได้ไง
ไม่รู้เหมือนกันอะครับผมพอเจอก็แชร์ให้แฟนคลับครับได้ดู
อ่าครับผมจริงๆก็ตอนแรกจุงก็บอกอยู่กับพี่ตีเนาะตอนแรกผมก็เลยแบบเออเดี๋ยวแบบไปถามพี่ตีแล้วกันว่าแบบคลิปอยู่ไหนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพี่ตีก็บอกอ๋อจุงมาถามแล้วเออก็อยู่กับจุงนี่แหละไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยอยู่ในเครื่องจุงนี่แหละครับผมก็ ดีใจที่ทุกคนชอบนะครับแล้วขอบคุณสำหรับ birthday wish นะครับผม
แล้วความรู้สึกวันนั้นเป็นยังไงบ้างโดนเซอร์ไพรส์ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ คือตอนแรกอ่ะคือความรู้สึกแรกเลยความรู้สึกแรกก็คืองงงงครับผมเพราะว่าแบบ เอ๊ะ มันคือซีนหรือเปล่าแล้วแบบตอนแรกก็งงมากว่าแบบเออทำไมเขาไม่สั่งคัดสักทีก็เลยแบบ เออหรือว่าจุงไปเตรียมตัวอะไรสักอย่างนานมากเออ
คือผมอะดิวแล้ว
อ่าอ่า
คือผมอ่ะได้ดีลกับพี่ตีไปแล้วว่าถ้า take สุดท้ายมันได้แล้วอ่ะให้เรียกผมไปข้างหลังแล้วก็ keep โลเอาไว้อะไรอย่างงี้
อ่าอ่าใช่
ให้แบบ ให้ดังออกมาอยู่ในแบบเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในแบบอยู่ในซีนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อยู่ในซีนอยู่
แล้วก็เหมือนแบบแกล้งเอาผมไปบีฟ สุดท้ายผมก็เอาเค้กมาให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ตีก็วอมาตลอดเลยพี่ตีวอมาตลอดเลยนะว่าแบบดัง keep อารมณ์เอาไว้นะอย่าเพิ่งลืมตาอย่าเพิ่งมองอะไรเลยนะแล้วก็ผมก็แบบโอ้โหอินกับ character สุดๆเลยเมื่อตอนนั้นใช่ครับผม เซอร์ไพรส์
ซีนนั้นเป็นซีนอะไร
ซีนนั้นเป็นซีนอะไรก็เป็นซีนที่ ใน teaser ที่ทะเลาะกันครับผมที่แบบผมก็ติวหนังสือแล้วก็โยนขว้างขว้างกระดาษติวครับผมเพราะว่าแบบแล้วบทตอนนั้นก็คือแบบโกหกมาตลอดเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเออใช่
เป็นบททะเลาะกันของตัวละครครับผมแต่ทะเลาะกันเรื่องอะไรเดี๋ยวก็ได้ติดตามกันนะครับ
ทะเลาะกันครับผม อยากให้ติดตามนะครับผมวาระซ่อนเร้นนะครับผม Hidden Agenda นะครับ
Hidden Agenda
อ่ะฝากผลงานหน่อย
ขอผลงาน
<laughs> ครับผม
ขอผลงาน
ฝากผลงานนะครับผม
เรื่องแรกนะครับก็คือแล้วแต่ดาวนะครับผมสามารถดูย้อนหลังได้ที่YouTube ของ GMMTV หรือว่าแอปพลิเคชัน Viu นะครับผมเรื่องที่2คือ
ครับผมเรื่องที่สองนะครับผมวาระซ่อนเร้นนะครับผม Hidden Agenda นะครับผมก็รอติดตามด้วยนะครับผมได้ดู coming soon แน่นอนครับผม
ครับผมเรื่องที่3ก็เป็น All Star 2 นะครับผม เป็นโปรเจกต์ต่อของหลายๆคู่เลยนะครับส่วนเราก็เป็นคู่หนึ่งที่อยู่ใน
Yes sir ใช่
All Star นะครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
ฝากติดตามนะครับ
แล้วก็วันที่ 12 ธันวาคมนี้ก็มีWow Effect นะครับก็ บทจะเป็นยังไงก็
แรงมากนะพี่
แซ่บไหมแซ่บเหมือนที่รูปลงไหม
จะน่ารักแค่ไหนก็ไปดูได้เลยครับผม
เอ้ ยอาจจะพลิกบทบาท
ไม่น่ารักไม่แซ่บหรอ
น่ารัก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 ให้ทุกคนไปดูดีกว่า
ได้ฟังผลงานเพลง โอกาสข้างหน้าไปข้างหน้าจะมีผลงานเพลงไหม
ยังตอนนี้ยังไม่แบบยังไม่มี
ผลงานเพลงเหรอฮะ ยังไม่มีแจ้งมาครับผมใช่ยังไม่มีแจ้งมา
ยังไม่มีแจ้งมา
ประกอบซีรีส์มีปะ
ประกอบซีรีส์เหรอฮะเออเดี๋ยวรอเปิดกล้องกันดีกว่าแล้วกัน
ครับอะไรอีกอะมีอ๋อมีอีกไหมอะไม่มีแหละ
<laughs> มีเหรอ
มี
ก็มี My Starlight
ว่า มี
<laughs> spoil
อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือคนกลางครับผม
อ๋อใช่ใช่
ใช่ยังไงก็ติดตามด้วยครับ
ติดตามด้วยนะครับ